สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ผมจะบอกราคาหูฟังนะครับ ที่จะขาย มา ผมเอ่อบอกจากสิ่งที่ขายก่อนนะครับ ผมจะขายหูฟังเคสโทรศัพท์ แล้วก็หัวชาร์จ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวทุกคนลองดูกันนะครับ อย่างแรกเลย ถ้าใครอยากได้หูฟังแบบถูกๆ เดี๋ยวเอาออกมาทั้งหมดนะครับผมแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเอาทั้งหมดออกมาก่อนนะครับ อ่ะ ผู้ใดที่อยากได้หูฟังถูกๆที่สุดนะครับ จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบ บาทนะครับผม นี่เริ่มจากรุ่นแรกนะครับผม รุ่น Enjoy Music นะครับ นี่ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ สภาพตัวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อ่า แล้วก็มีสีดำด้วยนะครับผม สีดำ นี่ครับผม
ये हमारा अम्मी आप इसे
อันนี้ก็เป็นรุ่น
भगवान।
Strong Bass นะครับผม อันนี้รุ่น Strong Bass อันนั้น Strong Bass แบบ สีขาว อันนี้ Strong Bass แบบสีดำไอ้สีฟ้านะครับ นี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็รุ่นต่อไปคือรุ่น U-Born นะครับ มีทั้งสองสีนะครับ สีแดงกับสีเหลืองนะครับ นี่มันจะเป็นประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็ราคา สามสิบ เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเปิดดูที่สีแดงก่อนนะครับ นี่สีแดง มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สีเหลือง นี่สีเหลืองก็คล้ายๆสีแดงแต่สีจะแตกต่างกันนะครับ อ่า ต่อไปอันนี้ก็เป็นรุ่น U-Born เหมือนกันนะครับผม เปิดให้ดูเลย ราคา สามสิบ เหมือนกันนะครับ อ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หัวมันจะเป็นอย่างนี้ แบบสี่เหลี่ยม หัวจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้ก็เป็น U-Born เหมือนกัน อ่า อันนี้เอาไว้ใช้กับเวลา เอ่อ ออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาอยู่นะครับ นี่ มันจะประมาณนี้นะครับ ต่อไปอันนี้ก็เป็นรุ่นยูบอนแบบไฟท์นะครับ อันนี้จะสวยหน่อย อันนี้ก็ราคา สามสิบ ทั้งหมด สามสิบ หูฟังมันจะม้วนๆอย่างนี้นะครับ ลองดูดีนะครับ มันจะม้วนๆ มันจะเหมือนม้วนอะ แล้วก็ยูบอลเหมือนกันเลย มันมีรูยูบอลแบบหลายอัน อันนี้ห้ามเปิดจากข้างบนนะครับ อันนี้เปิดจากข้างล่าง ก็เปิด นี่ ยูบอลเหมือนกันครับ หูหัวหูฟังมันจะเป็นแบบนุ่มนิ่มอย่างนี้ครับผม จะนุ่ม จะไม่ได้แบบเป็นพลาสติกนะครับ จะจะเป็นแบบโฟม ไม่ได้โฟม มันก็จะเป็นคล้ายๆหมอนอะหมอนที่นิ่มๆ อันนี้เหมือนกันอันนี้เลยนะครับผม เนี่ย เหมือนกันเป๊ะๆอ่ะ ถ้ามีหูฟังถูกแล้ว ราคาทั้งหมด สามสิบ บาท ก็ต้องมีหูฟังราคาแพงด้วย อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท เริ่มต้น เริ่มต้นจากละหูฟังโซโลนะครับ iPod สิบสาม นี่ ราคาอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับผม นี่ เป็นสีดำนะครับผม สีดำ อันหนึ่งสีขาว นี่ อันนี้สีดำ อันนี้สีขาวนะครับ สีขาว ใช้ได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอ่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับผม ใช้ได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่ สีขาว แล้วถ้า แล้วมันก็ มันก็ แล้วมันก็ดีต่อหูฟังด้วย ดีต่อหูเราด้วยนะครับผม ต่อไปก็เป็นรุ่นโซโลเหมือนกันนะครับผม i iPod แปด นะครับผม iPad แปด นะ เออ เออ iPod แปด นะครับ อันนี้ก็ดีต่อหูฟังเหมือนกันนะครับผม ราคาอยู่ที่ สองร้อย บาทเหมือนกัน นี่ นี่นะครับผม ต่อไปก็เป็น iPod สาม อ่า อันนี้คือ iPod สาม iPod สาม นี้มันจะเป็นหูฟังเล็กขึ้นไปนิดนึงนะครับผม มันจะเล็กประมาณนี้ เล็ก แล้วก็มันก็ดีต่อหูหูเราด้วยนะครับผม ดีหมายถึงคือ ฟังแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม อันนี้สีดำ มีสีแดงด้วยนะครับผม สีแดง อ่า มีสีแดงนะครับ ต่อไปคือหูฟังที่มาจากประเทศอเมริกาคือหูฟังไทเกอร์ นี่ ในนี้มันจะเขียนอยู่ว่า มาจากประเทศอเมริกา Air สี่ จี นะครับผม ราคาอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะครับ สี่ร้อย บาท อ่า เอ้ย ขอโทษนะครับ iPod นี้ทำมาจากประเทศอินเดียนี่ เออ มองเห็นเนี่ย iPod อ่า มาจากประเทศอินเดียนะครับ ต่อไป รุ่น รุ่น Noisy อ่ะ ขอโทษนะครับ อ่า อันนี้คือรุ่น Noisy ราคาอยู่ที่ สองร้อย บาท หูฟังนี้ชาร์จเร็ว ได้ยินง่าย แล้วก็ใช้เวลาได้นาน ถ้ามีหูฟังแล้วต้องมีอะไร ก็ต้องมีเคสของหูฟังด้วยนะคะ แต่มีแค่ iPod หู เอ่อ เคสของหูฟัง iPod นะครับผม iPod Pro มีแต่มีแต่สีส้มกับขาวนะครับผมนี่ มันมีแต่สีนี้ สีฟ้ากับสีแดงไม่มีนะครับ มีแต่สีนี้นะครับผม นี่ สีส้มอันนี้ อ่ะ ถ้ามีหูฟังแล้ว มีเคสหูฟังแล้ว ก็ต้องมีชาร์จด้วยนะครับ เริ่มจากชาร์จ iPhone เลยนะครับผม ยู เอส บี นี่ มาจากประเทศอเมริกานะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท ถูกมากๆนะครับ เป็นรุ่น iPhone นะครับผม ต่อไปเป็นหัว box charge นะครับ สามสิบ โวลต์ อันนี้รุ่น Realme อันนี้รุ่น Oppo นะครับ สามสิบ เหมือนกันนะครับผม นี่กล่องหนึ่งราคา สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับ หนึ่งกล่องนะครับ ถ้าซื้อสองกล่องก็ สี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ต่อไปมันก็เป็นชาร์จเหมือนกับอันนี้เลยนะครับ อันนี้ราคา แปดสิบ บาท แต่อันนี้ราคา ห้าสิบ บาทนะครับ เป็นแพ็คอยู่ในนี่ในพลาสติก แต่ถ้าถามว่าอันไหนดีกว่ากัน อันนี้ดีกว่า เพราะอันนี้ชาร์จเร็ว แต่อันนี้เขาแพ็คมานะครับ อันนี้ทำมาจากประเทศอินเดีย แต่อันนี้ทำมาจากประเทศอเมริกา ถ้าใครอยากได้ชาร์จเร็วก็แนะนำอันนี้นะครับ แปดสิบ บาท แต่ถ้าใครอยากได้ธรรมดามากกว่า ราคาถูกก็ต้องเอาอันนี้ ราคา ห้าสิบ บาทเองนะครับ ที่ชาร์จหัว หัวชาร์จ ครับ แป๊บหนึ่งขอลองเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อ ขอโทษทีนะครับ มันเป็นชาร์จสำหรับ เป็นชาร์จประมาณนี้ครับ ไม่ใช่ชาร์จ iPhone นะครับ มันจะเป็นชาร์จอันใหญ่ๆประมาณนี้ครับ ขอโทษนะครับ ขอโทษ เป็นน่าจะเป็นหัว เป็นชาร์จนะครับ ชาร์จประมาณนี้ครับ ไม่ใช่ iPhone ขอโทษครับ อันนี้ราคาห้าสิบบาทนะครับ ไม่ใช่หัวชาร์จ ไม่ใช่หัว iPhone ขอโทษ น่าจะ อ่า ถ้ามีชาร์จไปแล้วก็ต้องมีที่หัวกันกระจกนี่ อันนี้เป็นที่กันกระจกของ iPhone นะครับผม นี่ อ่า อันนี้ก็ทำมาจากประเทศอินเดียครับผม แผ่นละ สี่สิบ บาท เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ แผ่นเป็นยังไง อะไรยังไง อ่า เราลองเปิดแผ่นหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมลองเปิดแผ่นหนึ่งให้ดูนะครับ ถ้าผมให้ไปใบนึงนะครับ มันจะเป็นอยู่ในโฟมแบบอย่างนี้นะครับผม แล้วถ้าเอาออกมา จะมีรูปตำรวจคนหนึ่งนะครับ อ่า นี่เห็นเลย เห็นช่องผมเลย สำหรับ i Pro สิบห้า อ่า iPhone สิบห้า Pro Max นะครับผม สำ- สำหรับ iPhone สิบห้า Pro Max นะครับ นี่บอกเลย แผ่นละ สี่สิบ บาท ถูกมากๆ นี่โคตรสวย ถ้ามีหูฟังไปแล้ว เคสของหูฟังไปแล้ว มีชาร์จแล้ว แล้วก็กระจกของ iPhone สิบห้า Pro Max แล้ว ก็ต้องมีเคสโทรศัพท์ด้วยนะครับ ถ้างั้นผมเริ่มจากเคสโทรศัพท์ผู้ชายก่อนเลยนะครับผม นี่เริ่มมาก็เป็นรูปโซโลนะครับ โซโล นี่ สวยมากๆครับ อ่ะ เคสผู้ชายก่อนเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ หกสิบ บาท นี่เริ่มมาก็เป็นโซโลนะครับผม โซโล อ่า ต่อไปก็เป็นไดกอน อันนี้เป็นรุ่น iPhone สิบห้า Pro นะครับผม iPhone สิบห้า Pro แล้วอันนี้เป็น iPhone สิบห้า Pro Max นะครับ นี่ ราคา หกสิบ บาทเหมือนกันนะครับ ต่อไปอันนี้ก็เป็น สิบห้า Pro Max เหมือนกันนะครับ Super Goku
เขาไก่
นี่
ไก่
ราคา หกสิบ บาทนะครับผม ต่อไปก็เป็น One Piece นะครับ iPhone สิบห้า Pro Max เหมือนกัน นี่ ถ้ามีอันใหญ่แล้วก็ต้องมีอันเล็กนะครับ อันนี้ อันนี้ สิบห้า Pro Max อันนี้ สิบห้า Pro นะครับ มันจะไซส์แตกต่างกันนะครับ ต่อไปก็เป็น สิบห้า Pro นะครับ นี่เท่มาก ถ้าเป็นผู้ชายแล้วก็ต้องมีผู้หญิงด้วยนะครับ นี่ อันนี้เป็นเคส iPhone สิบห้า นะครับ นี่ ราคา หกสิบ เหมือนกันนะครับ อันนี้ด้วยนะครับ และอันนี้ iPhone Pro i iPhone iPhone สิบสี่ Pro นะครับ มันจะกลับด้านนะครับ ต่อไปก็ iPhone สิบห้า Pro นะครับ จะมีแผ่นใสๆอยู่ข้างในแล้วก็เป็นสีทองรอบๆตรงนี้นะครับ อันนี้ iPhone สิบสี่ Pro นะครับ นี่ ราคาถูกมากๆ ต่อไปอันที่ผมโชว์ไปมันก็เป็นเคสธรรมดาแต่อันนี้เป็นเคสที่พรีเมียมมากๆ อันนี้เป็น iPhone สิบสี่ นะครับ ราคา สองร้อย บาท นี่ iPhone สิบสี่ นะครับ อันนี้เป็น iPhone สิบห้า ราคา สองร้อย บาทเหมือนกันนะครับ อันนี้ iPhone สิบสี่ ราคา สองร้อย บาทเหมือนกัน ต่อไปก็เป็น iPhone สิบห้า สองร้อย บาทครับ นะครับผม ขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใน mister ADC Channel แล้วก็กดติดตามใน TikTok นะครับ เพราะว่าตอนแรกผมไลฟ์ใน TikTok ได้ แต่ตอนนี้มีคนแต่กดยกเลิก แล้วก็กดยกเลิก Subscribe ผมก็เลยต้องการวิวนะครับผม ขอให้ทุกคนกด Subscribe ในช่อง mister ADC Channel นะครับ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดติดตามใน TikTok ด้วยนะครับ พิมพ์ได้เลย M I S T E R แล้วก็เว้น แล้วก็ A D C แล้วก็เว้น แล้วก็ C H A N A L mister ADC Channel พิมพ์ได้เลย กด search แล้วก็มันจะเป็นรูปภาพที่ใส่ใส่ชุดสีม่วง เอ้ย สีชมพู แล้วก็เขียนว่าช้าง ก็อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่อันที่เป็น M นะครับ อันนั้นช่องเก่าผม แต่จะเป็นโลโก้คล้ายๆแบบนี้นะครับ อ่า ขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ